สวัสดีค่ะนักเรียนม สอง ทุกคน วันนี้พบกับครูรมิตานะคะ ในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยคำสมาสและคำสนธิทบทวนเรื่องคำสนธิก่อนนะคะคำสนธิมีสามรูปแบบสระสนธิพยัญชนะสนธิและนฤคหิตสนธิครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องสระสนธิไปแล้วและในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพยัญชนะสนธิ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
สนธิคำดีกว่าครับ มีสามแบบนะครับ คือสระสนธิ พยัญชนะสนธิ และนฤคหิตสนธินะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนพยัญชนะสนธิไม่เยอะครับ มีแค่ สองลักษณะเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูลักษณะที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนคำหน้านะครับ สอเสือเนี่ยให้เป็นสระโอนะครับ อย่างเช่นคำว่ามนัสนะครับ สอเสือเราเปลี่ยนเป็นสระโอเป็นมโน แล้วก็บวกด้วยธรรมก็เป็นมโนธรรมนะครับ รหัสครับ เราเปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอเป็นระโห แล้วบวกด้วยฐานก็จะเป็นระโหฐานครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ สิรัตบวกเวท เปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอเป็นสิโร บวกกับเวทเป็นสิโรเวทครับ มนัสบวกไม มนัสสะเปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอเป็นมโน รวมกับไมเป็นมโนไมครับ แต่สำหรับคำว่าทุสสะและนิสะนะครับ เราจะเปลี่ยนสอเสือให้เป็นรอเรือครับ เราจะไม่เปลี่ยนให้เป็นสระโอนะครับ อย่างเช่น ทุสสะบวกราช เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือ ทุระราช นิสะบวกภัย เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือเป็นนิรภัย ลองมาดูตัวอย่างนะครับ ทุสะบวกลักครับ เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือเป็น ทุรลักษ์ครับ นิสะบวกคุณครับ เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือเป็นนิระคุณ แต่นิระคุณเนี่ย ในภาษาไทยเนาะเราก็จะเปลี่ยนอีก สระอิเป็นสระเอจำได้ไหมครับ ในสระสนธิเปลี่ยนอิเป็นเอด้วยกลายเป็นจากนิระคุณเป็นเนรคุณครับ จบแล้วครับสำหรับพยัญชนะสนธิมีแค่สองรูปแบบคือเปลี่ยนสอเสือเป็นสระโอ แล้วก็ส่วนคำว่าทุสะและนิสะเนี่ยเปลี่ยนเป็นรอเรือครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปในส่วนของนฤคหิต
จบแล้วค่ะสำหรับพยัญชนะสนธิไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสรุปว่าพยัญชนะสนธิมีสองรูปแบบ นะอันแรกให้เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือ ยกเว้นคำว่าทุตทออุสอทุตและคำว่านิดนออีสอนิดให้เปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนวิชาภาษาไทยทุกครั้งนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงภาษาไทยต่อไป สุดท้ายณฤคหิตสนธิค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ